โอ้โหเนี่ยดูบรรยากาศฮะ เด็กๆมาชมดอกไม้กันสวยๆ อืม เนี่ยแฟลตหกของเรานะ บรรยากาศดีมากเลย นี่นะ มีดอกไม้นะก็เป็น ถือว่าเป็นศูนย์รวม แหล่งท่องเที่ยวนะ เด็กๆก็พากันมา ชื่นชมนะผู้ปกครองนะพาเด็กมาก็พามาดูดอกไม้กัน มีความสุขฮะ บรรยากาศของเรานะ แฟลตของเรา มีความสุขฮะอย่างเงี้ย